สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมข่าวสารฟุตบอลไทย หลังเอาชนะคีร์กีซสถานไปได้ 2 ประตูต่อ 0 เว็บไซต์ตลาดนักเตะโลกอย่างทรานสเฟอร์มาร์เก็ตได้เปิดมูลค่านักเตะทีมชาติไทย หลังเอาชนะคีร์กีซสถานไปได้ 2 ประตูต่อ 0 ปรากฏว่าสองแข้งทีมชาติไทยมีมูลค่าพุ่ง โดยศุภชัย ใจเด็ดมีมูลค่าพุ่งขึ้นสูงถึง 1 ล้านยูโร โดยจากเดิมค่าตัวของศุภชัย ใจเด็ดน่าจะอยู่ที่ประมาณ 500,000 ยูโร และศุภโชค สารชาติมีมูลค่าพุ่งขึ้นมาเป็น 800,000 ยูโร จากเดิมน่าจะอยู่ที่ 700,000 ยูโร ขณะที่ศุภณัฏฐ์ เหมือนตากองหน้าจากโอเอช ลูเวนมีค่าตัวเท่าเดิมอยู่ที่ 800,000 ยูโร 5 ข้อที่ทางมาซาทาดะ อิชิอิ กุนซือแดนปลาดิบเข้ามาเปลี่ยนแปลงทีมชาติไทยไปจากเดิม ข้อแรกทีมชาติไทยมีสปีดบอลที่เร็วมากขึ้น ไม่เล่นบอลมากจังหวะ จากเดิมทีมชาติไทยยุคมาโน่ โพลกิ้ง เราจะเห็นได้ว่าทีมชาติไทยเล่นบอลหลายจังหวะเคาะไปเคาะมา แต่อิชิอิเลือกที่จะให้ทีมชาติไทยเล่นบอลน้อยจังหวะมากขึ้น ด้วยการโจมตีคู่แข่งเร็ว จนทำให้คีร์กีซสถานช่วงแรกเกือบตั้งตัวไม่ทัน 2 จัดตัวผู้เล่น 11 ตัวจริงแบบเซอร์ไพรส์เล็กน้อย โดยก่อนหน้านี้ทุกคนต่างมองว่ากฤษดา กาแมน และสารัช อยู่เย็น ซึ่งเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยในช่วง 2-3 ปีหลัง น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริง แต่มาซาทาดะ อิชิอิเลือกที่จะใช้พรรษา เหมวิบูลย์ และพีรดล ฉ่ำรัศมีแทน โดยทางมาซาทาดะ อิชิอิเลือกที่จะใช้ผู้เล่นสูงใหญ่อย่างพรรษา เหมวิบูลย์ในการเจอกับคีร์กีซสถานแทนกฤษดา กาแมน เพราะคีร์กีซสถานอุดมไปด้วยนักเตะที่สูงใหญ่ ส่วนสารัช อยู่เย็นก็กำศึกหนักกับสโมสรบีจี ปทุม อิชิอิจึงเรียกพักสารัช อยู่เย็นบนม้านั่งสำรอง และเลือกใช้พีรดล ฉ่ำรัศมีแทน 3 อิชิอิโชว์กึ๋น การที่อิชิอิอยู่เมืองไทยราวๆ 5 ปี นับตั้งแต่ปี 2019 ด้วยการคุมสมุทรปราการซิตี้และคุมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด กุนซือแดนปลาดิบรายนี้ได้ซึมซับวัฒนธรรมไทยต่างๆ รวมถึงรู้จักนิสัยใจคอของคนไทยเป็นอย่างดี กล้าที่จะรับมือกับบรรดาผู้ใหญ่วงการฟุตบอลไทย ทำให้เขามีความยืดหยุ่นมากขึ้น 4 งัดฟอร์มศุภชัย ใจเด็ดคืนมา การที่เอเชียคัพครั้งนี้ไร้ธีรศิลป์ แดงดาในตำแหน่งกองหน้า ความหวังของแฟนบอลไทยตกไปอยู่ที่ศุภชัย ใจเด็ด โดยทางศุภชัย ใจเด็ดเจ้าของดาวซัลโวไทยลีกฤดูกาล 2002 ถึง 2003 ไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งตัวเองกลับมาได้กับทีมชาติไทยยุคของมาโน่ โพลกิ้ง จนทำให้เจ้าตัวถูกวิจารณ์จากแฟนบอลต่างๆ นานา พอทีมชาติไทยได้เปลี่ยนโค้ชมาเป็นมาซาทาดะ อิชิอิ ดูเหมือนว่าศุภชัย ใจเด็ดคนเดิมจะกลับคืนมา โดยเจ้าตัวงัดฟอร์มเก่งยิงคนเดียว 2 ประตู และเกือบที่จะทำแฮตทริกได้อยู่หลายครั้ง เผลอๆ ศุภชัย ใจเด็ด เจ้าตัวอาจจะเป็นดาวซัลโวตลอดกาลของทีมชาติไทยในศึกเอเชียคัพรอบสุดท้ายก็ว่าได้ ซึ่งตอนนี้ทำไปแล้ว 3 ประตู รวมกับ 1 ประตูในเอเชียคัพในปี 2019 ซึ่งตอนนี้ครองดาวซัลโวตลอดกาลของทีมชาติไทยร่วมกับประพล ตันติยานนท์ โดยยิงคนละ 3 ประตู โดยตอนนี้ศุภชัย ใจเด็ดมีอายุเพียงแค่ 25 ปี และมีโอกาสบวกประตูเพิ่มในศึกเอเชียคัพรอบสุดท้าย และ 5 วีรเทพโคตรนิ่ง หากเกมที่เอาชนะคีร์กีซสถาน 2 ประตูต่อ 0 ศุภชัย ใจเด็ดได้รางวัล MVP ถ้ามี MVP 2 คน อีกคนน่าจะเป็นวีรเทพป้อมพันธ์ โดยเกมดังกล่าวกองกลางจากเมืองทอง คุมจังหวะเกมได้หมด และมีจังหวะการจ่ายบอลสวยๆให้เพื่อนอยู่หลายครั้ง เกมรับก็ช่วยสกัดบอลอยู่หลายครั้ง ครองบอลเหนียวแน่น แทบจะไม่เสียบอลเลย รอบแบ่งกลุ่มเหลืออีก 2 นัด เชื่อว่าวีรเทพป้อมพันธ์เจ้าตัวน่าจะสัมปทานในตำแหน่งแดนกลาง และน่าจะเป็นตัวเลือกแรกของทีมในตำแหน่งกองกลางตัวรับ 3 นักเตะที่น่าจะแจ้งเกิดเต็มตัวกับทีมชาติไทยในยุคของมาซาทาดะ อิชิอิ รายแรกเป็นปฏิวัติคำไหม นายทวารจากแบงค็อกยูไนเต็ด รายที่ 2 เป็นวีรเทพป้อมพันธ์ กองกลางตัวรับจากเมืองทองยูไนเต็ด และรายที่ 3 เป็นศุภชัยใจเด็ด กองหน้าของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไง คิดว่ามาซาทาดะ อิชิอิ จะมายกระดับทีมชาติไทยได้มากแค่ไหน ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ